สวัสดีครับ ผมว่าหลายคนคงเคยรู้สึกคล้าย ๆ กันนะครับ คือฝั่งหัวหน้าก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมสั่งงานไปอย่างหนึ่งลูกน้องทำอีกอย่าง
ค่ะ หรือฝั่งลูกน้องก็อาจจะคิดว่าทำไมหัวหน้าไม่เห็นเข้าใจเราบ้างเลย
ใช่ครับ มันเหมือนมีช่องว่างอะไรบางอย่าง วันนี้เราเลยจะมาเออลองเจาะลึกกันดูหน่อย จากข้อมูลที่เราได้มานะครับว่าไอ้ความรู้สึกไม่เข้าใจกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมาจากไหนกันแน่
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันกระทบหมดเลยเนาะ ทั้งประสิทธิภาพ ทั้งบรรยากาศการทำงาน จากข้อมูลที่เราดูกันมา มันมีหลายมิติเหมือนกันนะคะ ที่ซ้อนซ้อนกันอยู่
ครับ น่าสนใจ งั้นเราเริ่มที่ประเด็นแรกเลยไหมครับ ที่ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลย คือเรื่องมุมมองที่แตกต่าง
อืม ใช่เลยค่ะ
เหมือนกับว่าลูกน้องจะอยู่หน้างาน เห็นปัญหาจริง ๆ จังๆ แต่หัวหน้าจะมองภาพรวมใหญ่ ๆ อะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ คือลูกน้องเนี่ยเขาจะโฟกัสกับการลงมือทำรายละเอียดที่เจอตรงหน้าเลย ซึ่งมันก็สำคัญมากนะคะ แต่ทีนี้หัวหน้าเองก็ต้องมองในระดับที่กว้างกว่า ต้องดูเป้าหมายองค์กร ทรัพยากรที่มี แรงกดดันจากข้างบนอีก
อืม ครับ
แล้วที่น่าสนใจมากๆจากข้อมูลนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ระดับที่มองต่างกันอย่างเดียว มีงานวิจัยหนึ่งเขาบอกว่า หัวหน้าเนี่ยมักจะประเมินเวลาที่ลูกน้องต้องใช้ทำงาน ต่ำกว่าเป็นความเป็นจริงไปเยอะเหมือนกันนะคะ
อ้าวเหรอครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ พอจะมีตัวเลขไหม
มีค่ะ เขาบอกว่าอาจจะต่ำกว่าเป็นความเป็นจริงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ โดยเฉพาะงานที่ตัวเองไม่ได้ลงไปทำเองนานแล้ว
โอ้โห สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย พอจะเห็นภาพเลยครับว่าทำไมบางทีคำสั่งงานมันดูเหมือน เอ๊ะทำไมเร่งจัง หรือทำไมดูไม่สมเหตุสมผลในสายตาลูกน้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้
และประเด็นถัดมาล่ะครับ เรื่องการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน ที่เราคุยกันว่า หัวหน้าอาจจะชอบสื่อสารสั้นๆ กระชับกระชับ
อ๋อค่ะ
แต่ลูกน้องจริง ๆ แล้วอาจจะต้องการรายละเอียดมากกว่านั้น อันนี้มันเกิดจากอะไรครับทำไมหัวหน้าถึงเอ่อมักจะสื่อสารแบบนั้นเป็นเพราะเรื่องเวลาหรือเปล่าครับ
ก็ส่วนหนึ่งก็ใช่ค่ะ เรื่องเวลาเรื่องความกดดัน หัวหน้าเองก็มีหลายอย่างต้องดูเนาะแต่บ่อยครั้งเลยค่ะ มันเป็นเพราะความคุ้นเคยด้วย คือหัวหน้าจะคิดไปเองว่าเออเรื่องแค่นี้ลูกน้องน่าจะเข้าใจบริบทอยู่แล้วมั้ง
อ๋อ เดาใจไปก่อน
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละที่มันพลาดกันได้ง่ายมากๆ แล้วที่มันแย่ไปกว่านั้นคือ พอลูกน้องไม่เข้าใจก็ไม่กล้าถามต่ออีก
อืม ทำไมล่ะครับ ไม่กล้าถามเพราะอะไร
ก็อาจจะเกรงใจ กลัวถามแล้วดูไม่ดี กลัวถูกมองว่าไม่เก่ง ไม่มีความสามารถอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าหัวหน้าก็นึกว่าลูกน้องเข้าใจแล้ว งานที่ออกมามันก็เลยอาจจะไม่ตรงกับที่คาดหวังไว้ แล้วในข้อมูลยังชี้ด้วยนะคะว่าไอ้คำที่มันดูกำกวมๆอะค่ะ อย่างขอเร็วที่สุด หรือเอาแบบดีๆเลยนะเนี่ย
ครับครับ ได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ <laughs> คำพวกนี้แหละค่ะ ตัวดีเลยที่ทำให้ผลลัพธ์มันคลาดเคลื่อนกันไป
เข้าใจเลยครับ เหมือนเอาต่างคนต่างคิดไปเอง ต่างคนต่างเดาใจกันไปหมดเลย แล้วพอมาถึงเรื่องความคาดหวังที่ไม่ตรงกันล่ะครับ นอกจากเรื่องผลงานกับวิธีการทำงานแล้วเนี่ย มันมีผลกระทบอะไรที่มันเอ่อลึกไปกว่าแค่ความรู้สึกไม่พอใจกันไหมครับ
โอ้โห มีแน่นอนค่ะ เรื่องความคาดหวังนี่สำคัญมาก มันไม่ได้สร้างแค่ความรู้สึกแย่ๆนะคะ ข้อมูลบางส่วนที่เราดูเนี่ยเขาชี้เลยว่ามันส่งผลโดยตรงกับแรงจูงใจ แล้วก็เอ่ออัตราการลาออกด้วยซ้ำไปค่ะ
จริงเหรอครับ ขนาดนั้นเลย
จริงค่ะ คือลูกน้องที่รู้สึกว่าหัวหน้ามองแต่ผลลัพธ์อย่างเดียวเลย ไม่เคยฟังปัญหา ไม่เคยให้ feedback ดีๆ หรือให้กำลังใจบ้างเลยเนี่ย กลุ่มนี้จะมีแนวโน้มที่จะหมดไฟ แล้วก็เริ่มมองหางานใหม่ สูงกว่ากลุ่มที่รู้สึกว่า เออหัวหน้ายังรับความ ยังให้การสนับสนุนทางใจบ้าง ถึงแม้จะยังต้องการคำแนะนำเรื่องงานอยู่ก็ตาม
โห น่าคิดมากเลยครับ แสดงว่าเรื่องความรู้สึกนี่มันส่งผลต่อ performance จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ ทีนี้ปัจจัยอย่างเรื่องแรงกดดันเชิงระบบ หรือวัฒนธรรมองค์กรล่ะครับ มันเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงบ้าง มันแค่ทำให้เรื่องมันแย่ลง หรือเป็นว่าต้นตอหลัก ๆ เลยครับ
อืม จริง ๆ มันเหมือนเป็นตัวขยายปัญหาให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ คือเรื่องแรงกดดันจากข้างบนลงมาที่หัวหน้า แล้วหัวหน้าก็ส่งต่อมาที่ลูกน้องเป็นทอดๆ เนี่ย อันนี้มันก็มีอยู่จริงอะล่ะค่ะ
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือ วัฒนธรรมองค์กรบางแบบ โดยเฉพาะที่แบบลำดับชั้นสูงมากๆ หรือ high hierarchy เนี่ยค่ะ มันมักจะปิดกั้นการสื่อสารสองทางโดยธรรมชาติของมันเองอยู่แล้ว
ยังไงครับ ปิดกั้นยังไง
ก็คือลูกน้องอาจจะไม่กล้าพูด ไม่กล้าให้ feedback หัวหน้า หรือหัวหน้าเองก็อาจจะรู้สึกว่า เอ้ยการลงไปรับฟังปัญหาหน้างานของลูกน้องเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่ของฉัน
อ๋อ ครับ เข้าใจ
ค่ะวัฒนธรรมแบบนี้ล่ะค่ะที่ยิ่งทำให้ช่องว่างของมุมมอง ช่องว่างของการสื่อสารเนี่ยมันยิ่งห่างกันออกไปอีก แทนที่จะช่วยลดลง
กลายเป็นว่าตัวโครงสร้างองค์กรเองก็มีส่วนสร้างกำแพงนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วทีนี้พอเราเห็นปัญหาแล้ว พอจะมีแนวทางบ้างไหมครับ ที่จะช่วยทลายกำแพงนี้ หรืออย่างน้อยๆก็ลดช่องว่างนี้ลงได้บ้าง
ค่ะ หัวใจสำคัญเลยนะคะ อยู่ที่การตั้งใจที่จะสร้างความเข้าใจกันค่ะ ทั้งสองฝ่ายเลย อย่างแรกเลยคือเรื่องการฟัง แต่ไม่ใช่แค่ฟังแบบผัดผ่านนะคะ ต้องเป็นการฟังเชิงรุก หรือ active listening
Active listening อืม ครับ
คือฟังเพื่อจะเข้าใจจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่ฟังเพื่อจะตอบโต้ อาจจะลองใช้เทคนิคการทวนความหรือ paraphrasing ดู เพื่อเช็คว่า เอ้ยที่เราเข้าใจเนี่ยมันตรงกับที่อีกฝ่ายต้องการจะสื่อจริง ๆ หรือเปล่า
ครับครับทวนความเช็คความเข้าใจ
ใช่ค่ะ ทั้งหัวหน้าทั้งลูกน้องควรจะทำเลย ส่วนเรื่องการสื่อสารเนี่ยเพื่อแก้ปัญหามุมมองที่ต่างกัน หัวหน้าอาจจะลองจัดเวลาสั้นๆ ดูไหมคะ อาจจะแค่ สิบห้า นาทีต่อสัปดาห์ก็ได้ คุยกันเรื่องปัญหาหน้างานโดยเฉพาะเลย ไม่ใช่แค่การสั่งงานหรือตามงานอย่างเดียว
อืมอืมน่าสนใจครับ เป็นวิธีที่ ดูจับต้องได้ดีครับ แค่ สิบห้า นาทีต่อสัปดาห์คุยเรื่องหน้างานโดยเฉพาะ แล้วเรื่องความไว้วางใจล่ะครับ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะที่จะสร้างขึ้นมา ในเมื่อมันมีความไม่เข้าใจกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ความไว้วางใจนี่ต้องค่อยๆ สร้างค่ะ มันไม่ได้เกิดข้ามคืน อาจจะเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ก่อน เช่น การเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่ต่างจากเรา โดยที่เรายังไม่ตัดสินเขาไปก่อน
อืม
หรือการยอมรับเมื่อเกิดข้อผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นฝั่งหัวหน้าหรือลูกน้องก็ตาม แล้วก็การให้ feedback ที่มันสร้างสรรค์อย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่รอจนแบบมีปัญหาใหญ่โตแล้วค่อยมาคุยกัน มีข้อมูลชี้ด้วยนะคะว่าทีมที่หัวหน้ากล้าที่จะแชร์ความท้าทายหรือปัญหาของตัวเองให้ลูกน้องฟังบ้างเนี่ย จะช่วยสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็กระตุ้นให้ลูกน้องกล้าสื่อสารมากขึ้นด้วยค่ะ
อืม การที่หัวหน้าเปิดเผยความท้าทายของตัวเองบ้างก็ช่วยได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันทำให้รู้สึกเป็นทีมเดียวกันมากขึ้น
ครับ สรุปแล้วความไม่เข้าใจกันระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยมันเกิดจากหลายอย่างผสมกันเลยนะครับ ทั้งมุมมองที่ต่างกัน การสื่อสารที่ไม่เคลียร์ ความคาดหวังที่ไม่ตรงกัน แล้วก็ถูกซ้ำเติมด้วยแรงกดดันทั้งจากระบบจากวัฒนธรรมองค์กรอีก
ค่ะ
การจะลดช่องว่างนี้ลงได้จริง ๆ มันต้องอาศัยความพยายามอย่างมีสติเลยนะครับ จากทั้งสองฝ่ายเลย ใช้เครื่องมือที่เหมาะสมด้วย ไม่ใช่แค่หวังว่าเออเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการลงทุนในความสัมพันธ์ เพื่อให้เราทำงานไปสู่เป้าหมายเดียวกันได้ดีขึ้นค่ะ
ครับผม สุดท้ายนี้ผมมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับ คือนอกจากการที่เราพยายามจะทำความเข้าใจบทบาทหน้าที่ของแต่ละฝ่ายแล้วเนี่ย ถ้าเราลองมองข้ามบทบาทนั้นไปอีกนิดหนึ่ง และพยายามทำความเข้าใจแรงกดดันส่วนตัว หรือความคาดหวังลึกๆ ที่บางทีอีกฝ่ายอาจจะไม่เคยพูดออกมาเลยก็ได้ ถ้าเราเข้าใจตรงนั้นได้จริงๆเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เราทำงานร่วมกันในแต่ละวัน จากแค่คนทำงานตามตำแหน่ง ไปสู่การเป็นเหมือนเอ่อพันธมิตรที่เข้าใจแล้วก็สนับสนุนกันจริง ๆ ได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้น่าคิดนะครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ น่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ ถ้าเราทำได้อย่างนั้นจริง ๆ